สวัสดีค่ะนะคะมาพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้เราอยู่กันที่ลานรถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้นะคะณมารีวิวนะคะรถเข้าใหม่นะคะ ISUZU D-MAX 3.0S นะคะคอกเพลาลอยบรรทุก5ตันนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นปี 2021 นะคะราคาอยู่ที่ 629,000 บาทนะคะเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดนะคะของรถคันนี้กันสักนิดนึงนะคะว่าจะสวยสักแค่ไหนนะคะรถคันนี้นะคะเป็นรถบรรทุก5ตันนะคะสำหรับที่ลูกค้าต้องการวิ่งผลไม้วิ่งผักนะคะลูกค้าท่านใดที่ต้องการรถแบกน้ำหนักนะตัวนี้นะคะจะได้ตั้งแต่ 1-5 ตันเลยนะคะแหนบแน่นๆเดี๋ยวเราไปชมกันสักนิดนึงนะคะลูกค้าว่าจะสวยแค่ไหนตัวนี้เป็นโฉมปี 20 นะคะจด 21 นะคะ นะคะตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะลูกค้านะตัวนี้ด้านหน้ามีไฟตัดหมอกนะคะเป็นรถโฉมใหม่นะคะน้องป้ายแดงเข้ามาเลยนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจ Isuzu นะอยากได้รถครอบเพลาลอยติดต่อมาได้เลยนะคะยางใหม่4เส้นนะคะแม็กคู่หน้านะคะตัวนี้นะคะสปาร์ค 3.0 นะคะ คอกนะคะสูง2เมตร10โดยมาตรฐานนะคะ2เมตร10โดยมาตรฐาน นะ นี่เลยนะคะ มือจับนะคะเป็นโครเมียมมือจับนะอันนี้กระทะผ่านะคะสีทองนะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากทราบรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถนะติดต่อมาได้เลยนะคะ นี่เลยรถบรรทุกนะคะ5ตันนะคะสำหรับสายซิ่งนะคะสายบรรทุกหนักดูได้เลยนะคะ แหนบแน่นๆนี่เลยนะแหนบแน่นๆนะคะ นี่เลยนะคะ นะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากทราบรายละเอียดและเงื่อนไขนะคะในการออกรถครอบเพลาลอยนะคะรถปีใหม่นะคะราคาประมาณนี้นะคะลูกค้าติดต่อสอบถามณได้เลยนะคะที่ 0655989249 นะคะตัวนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามานะคะเพิ่งเอามาจอดวันนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันสักนิดนึงนะคะว่าจะสวยสักแค่ไหนเนาะ นะคะ รถคันนี้นะคะภายในเป็นเบาะสีดำหนังนะคะสวยมากๆนะคะพี่นะ นะคะตัวนี้เลขไมล์นะคะอยู่ที่74366 74366นะไมล์น้อยมากๆนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้รถโฉมนี้นะคะรถบรรทุกนะอาชีพไหนนะคะรายได้เท่าไหร่มีเครดิตไม่มีเครดิตนะคะต้องใช้เงินดาวน์เท่าไหร่เรามาคุยกันได้เลยนะคะลูกค้าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะวันนี้นะคะแนะนำนะคะรถที่ตรงหน้าลูกค้า ISUZU D-MAX นะคะ สีขาวนะคะคอกเพลาลอยบรรทุก5ตันนะคะปี 2021 นะคะราคานะคะ 629,000 บาทนะคะ 629,000 บาทนะคะถ้าลูกค้าท่านใดอยากทราบรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถนะลูกค้าติดต่อณได้เลยนะคะที่ 0655989249 นะคะ 0655989249 นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดและแอด ID Line นะคะกับณได้เลย นะคะสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะว่ารายได้เท่าไหร่อาชีพไหนนะคะถึงจะออกรถได้นะคะยินดีให้คำแนะนำนะคะฝากคุณลูกค้านะคะกดติดตาม YouTube นะคะกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับณด้วยนะคะวันนี้ณมาแนะนำรถสวยๆนะคะรถบรรทุก5ตันนะคะคันนี้ให้กับลูกค้านะคะ และเดี๋ยวมาดูซิว่าคลิปหน้านะจะแนะนำรถคันไหนนะคะวันนี้นะคะณขออนุญาตลาไปก่อนนะคะลูกค้านะคะสวัสดีค่ะ